สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของนิเคอิเช้านะคะ ประจำวันที่ 29 เมษายน 65 เนาะเช้าบ่ายนะ ตัวเด่นก็ 9 ตัวรองก็ 2 เนาะ9ก็รูด 9 มาเลย 2 ก็รูด 2 เนาะ1ก็ 1 0 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 8 1 9 แล้วก็ 1 1 ก็ซื้อตัวที่เราขีดขีดขีดไว้ก็ได้นะ 50 51 52 53 54 55 56 57 58 3ตัวก็892 920 219 815 426 152เสียดายเนาะ790เช้ามันไปเข้า3ตัวตรงๆบ่ายเลย มีใครตามมั้งไหมเนี่ย ต่อไปเป็นนิเคอิบ่าย ตัวเด่นก็คือ7กับ0เนาะ ก็รูด7รูด0เนาะ2ตัวรอง2กับ5เนาะ20 21 22 24 23 25 26 27 29 50 51 52 53 54 55 57 58 59 033 023 250 700 270 426ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งเช้าทั้งบ่ายเด้อแม่3ตัวตรงๆเนาะ790เช้ามาเข้าบ่าย คนไหนเอามาซื้อก็โชคดีไปเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีอย่างนี้ทุกวันเถอะเด้อ เฮงๆรวยๆปังๆนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยด้วยเด้อช่องนี้ ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ ฝนกำลังตกเลย ช่วงนี้เราอัดคลิปกลางคืนเด้อโชคดีกันทุกคนนะคะ พรุ่งนี้วันศุกร์ขอให้เข้า3ตัวตรงๆอีกเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นอนหลับฝันดีนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่เนาะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าไม่ชอบแนวทางเราให้รูดเด้อ975นี่975นี่ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ